เป็นไรค่ะ ไม่เอาค่ะ No
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่าไหร่คะไม่เอา
ไม่รับครับ
เกียร์ค่ะ 分多了อันนี้อะไรอ่ะอยากกิน分多了ไปไม่ได้ เท่าไหร่คะ 都ได้อ่ะ พี่ว่าอันนี้เท่าไหร่คะ20 40 30พี่อันนี้พี่ว่าเท่าไหร่คะ
ประมาณ60 บาทครับ
60อ๋อ60 20ได้สิถูกแล้ว
กินไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เร็วมาก
อันนี้ น้ำตาลโตนดแล้วก็น้ำตาลโตนดปั่นแล้วก็ใส่ลอดช่องค่ะ
ใส่ลอดช่อง
ใช่ลอดช่องเป็นขนมหวาน อันนี้ข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ หาทานยาก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
60ไม่เป็นไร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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละอันนี้เดิน
วัวอร่อยมาก
น้องเต้าหู้คะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เต้าหู้ค่ะน้องเต้าหู้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยำหมูย่างเดี๋ยวก่อนนะคะ ยำหมูย่าง
ยำหมูย่าง
ใช่หมูคำหวานค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาค่ะ no ไม่เอาค่ะ ไม่พอค่ะ
ไม่ได้ขอบคุณค่ะส่งหัว
ไม่พอค่ะ
ไม่พอใช่ไหมไม่พอใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาไอ้นี่ให้ถ่าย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 
100พอแล้วค่ะ
หมูคำหวาน
โอ้หมูข้าวหวาน
ค่ะหมูคำหวานหมูคำหวาน
หมูข้าวหวาน
ขอบคุณค่ะ
เยอะมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากชิหลัวอร่อยมากหมูขาย่างหมูขาย่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากชิหลัว อุ่นเนื้อใช่ไหมอุ่นเนื้อ อุ่นเนื้ออร่อย ฮ่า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  จะไปไหม ไม่ <laughs> 这个好好喝啊，日落。好喝，อร่อยมาก
ต้องรับ
เยอะมากไม่เป็นไร
ต้องรับ
เอาใช่กินไม่ไหวแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ยำไก่แซ่บครับ ยำไก่แซ่บครับผม
ยำไก่
ได้
อ่ะ ยำไก่
ไก่แซ่บ
อ๋อยำไก่แซ่บขอบคุณค่ะพี่อันนี้เท่าไหร่คะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รู้จักอันนี้เท่าไหร่คะอ่ะคิดว่า100
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เอา
รู้จักอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้50ครับ
50กิโลอ่ะไม่กิโล
ไม่เอา
ไม่จริง
แป๊บนึงใจเย็นๆไม่รับครับไม่รับ
ไม่เป็นไร要不要อร่อยมากจริงเหรอ我喜欢这种酸酸辣辣，又有点咸的。อร่อยมาก我感觉没钱哈死，是哎，你哈死没经济。อิ่มแล้วอิ่มแล้วอร่อยมากพี่
ครับ
จิหลัวอร่อยมาก พี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ส่งให้หนูกินมาม่าข้าวเหนียวมาม่า
ข้าวเหนียวอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอร่อยไหมอร่อยมาก
ได้นะเราอยู่ได้มาพี่ก็อาจจะลูกค้าสุกนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามโอเค